สวัสดีครับผมนายก่อณภัทร ลิ่มประพันธ์นะครับ
ครับผมนาย อนุวัฒน์ เหมราครับ
สวัสดีครับผมนายชัชฤทธิ์ โสะขาว 182 ครับ เอาละครับต่อจากบทที่1นะครับ อันนี้เราจะมาต่อเพิ่มโดย ต่อจอ LCD แล้วก็อัลตราโซนิกแล้วก็ตัว pot เพิ่มนะครับผม โดย ตัวจอ LCD นะครับ ตรงสาย ground แล้วก็จะมาต่อกับบอร์ด MCU สาย ground นะครับผม ตรง ground นะครับผม แล้วก็ตรง VCC เราจะมาต่อกับ ตรงขั้วบวกนะครับ แล้วก็ ตรง SDA นะครับ เราก็จะมาต่อกับ D2 นะครับ แล้วก็ตรง SCL เราจะมาต่อกับ D1 นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ มาดูตรงที่ ตัวอัลตราโซนิกนะครับผม นะครับ สาย VCC นะครับ เราก็จะมาต่อกับ ตรงขั้วบวกนะครับผม แล้วก็ สาย trig ครับ เรามาต่อกับD4 นะครับผม แล้วก็ สาย Echo นะครับ มาต่อกับ D5 ครับผม แล้วก็สายกลางนะครับ ก็มาต่อกับ ตรงขั้วลบนะครับผม เพื่อมาต่อกับสายกลางของบอร์ด MCU แล้วก็มาดูตรง port นะครับ โดยสายแรกนะครับ เรามาต่อกับสาย ground ครับผม แล้วก็ สายที่2นะครับ เรามาต่อกับสาย V สาย A0 นะครับผม แล้วก็สายที่3นะครับ เรามาต่อกับ ตรงขั้วบวกนะครับ เพื่อต่อกับ VIN ครับผม แล้วก็เรามาทดลองกันเลยนะครับ เริ่มจาก D0 นะครับ นี่คือโหมดที่1นะครับผม ไฟ ดวงแรกจะติด ไฟดวงแรกจะติดนะครับผม แล้วก็เราเพิ่มค่า pot ขึ้นมา เป็น 2278 นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดที่2นะครับ ก็คือไฟดวงที่2จะติด แต่ว่าดวงแรกจะดับนะครับผม แล้วก็เข้ามา แล้วก็เพิ่มค่า pot มาเข้าสู่โหมดที่3นะครับ ไฟทั้ง2ดวงจะดับนะครับผม แต่ว่าคือ คลื่นอัลตราโซนิกนะครับ จะทำงาน แล้วก็ เราจะเพิ่ม เข้าโหมดที่4นะครับ ก็คือมากกว่า อะไรสักอย่าง ไฟ2ดวงจะติดนะครับผม
เดี๋ยวเพิ่มอัลตราโซนิกไปโหมดที่3แล้วก็กลับไปโหมดที่3ดิ
โอเคครับ
มาดูการทำงานของอัลตราโซนิก
ครับผม
อธิบายเดี๋ยวเราตัวอัลตราโซนิก
ครับผม เมื่อเราเข้าใกล้ตัวอัลตราโซนิกครับ
ยิ่งเสียงใกล้จะแบบ
ยิ่งเสียงยิ่งใกล้มันก็จะยิ่งน้อยนะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับผม ค่า distance ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อมีเสียง
ใกล้แค่ไหน
ครับผม
ระยะแค่นั้นครับผม
ครับผม แล้วก็มาดู โหมดที่ 4 นะครับ เราเพิ่มไปที่ 700 กว่าๆนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ ปึ๊บ แล้วก็ไฟ2ดวงจะติดนะครับผม แล้วก็เครื่องอัลตราโซนิกก็จะทำงานตามโค้ดที่เราเขียนไว้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมมาดูในส่วนของโค้ด ข้อที่ 2 นะครับ ตั้งค่าหน้าจอนะครับผมขนาดหน้าจอ แล้วก็มาดูในประกาศตัวแปรนะครับผม ผมจะตั้งไฟดวงที่ 1 นะครับ LED 1 เท่ากับ จะตั้งอยู่ที่ D ตัว D6 นะครับผม ขา D6 แล้วก็ LED 2 อยู่ที่ขา D5 อ้อ D7 นะครับ แล้วก็ port pin A0 นะครับ ตั้งค่า port pin ขา port pin แล้วมาดูในส่วนของขาไอตัว อัลตราโซนิกนะครับผม จะเป็นตั้งอยู่ที่ D4 แล้วก็ D5 นะครับผม trig D4 แล้วก็ Echo D5 นะครับ ต่อไปจะเป็นไอ int นะครับ ประกาศตัวแปรdistance นะครับผมระยะทางของให้มา ลองเนี่ยอะไรเดี๋ยววะประกาศตัวแปรครับผม ใช้ ตัวแปร long นะครับ duration แล้วก็ int distance นะครับ โดย distance จะเริ่มจาก0นะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นส่วนของ void setup นะครับผมจะตั้งค่า serial begin ใน serial monitor จะเริ่ม ความเร็วในการส่งข้อมูลจะตั้งอยู่ที่ 115200 นะครับผมให้ดูค่าจอ LCD นะครับผม LCD begin นะครับ แล้วก็ display แล้วก็ backlight เริ่มเรื่อยๆนะครับ ต่อไปจะเป็น LED 1 นะครับ พวก pin mode นะครับผมจะตั้งไฟดวงที่ 1 จะเป็นจะส่งออกจะเป็น output นะครับผมให้ไฟแสดงออกมา LED 2 ด้วย แล้วก็ trig mode ไอ ultrasonic แล้วก็ echo ใน ultrasonic จะเป็นค่ารับเข้านะครับผม ฝั่งหนึ่งจะเป็น ส่งออกแล้วก็รับเข้าครับ เอามาดูในส่วนของ loop นะครับผม analog value นะครับ โดย analog value จะแล้วก็ analog read นะครับ มาดูในส่วนของ int ประกาศตัวแปรโหมดนะครับผม โหมด เริ่มจาก0นะครับ โดยมาดูใน loop แรกนะครับ ใน loop port if จะเท่ากับ analog value นะครับผมหรือว่า port ถ้าหมุน port ให้ค่าอยู่ที่มากกว่า หรือเท่ากับ 0 จนถึง analog น้อยกว่าเท่ากับ 256 นะครับผม ไฟจะเป็นโหมดที่ 1 แล้วก็ไฟดวงที่ 1 จะติด ส่วนไฟดวงที่ 2 จะดับนะครับ แล้วก็มาดูต่อมาจะเป็นโหมดที่ 2 นะครับผม อยู่ค่ามากกว่า 256 นะครับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 512 LED 1 จะดับแล้วก็ LED 2 จะติดนะครับ ต่อไปมาในโหมดที่ 3 นะครับผม ถ้าค่ามากกว่า 512 แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 768 LED 1 จะดับ แล้วก็ LED 2 จะดับ แต่จะเรียกใช้ตัว Ultrasonic มาแทนนะครับผม รอบที่ 4 นะครับ ถ้าค่ามากกว่า 768 นะครับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1023 นะครับ จะเป็นโหมดที่ 4 แล้วก็ไฟดวงที่ 1 จะติด ไฟดวงที่ 2 จะติด แล้วก็ค่าอัลตราโซนิกก็จะทำงานเช่นกันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไอตัวแสดงผลบนหน้าจอLCD นะครับ serial print นะครับ จะมีด้านหน้าจะเป็นตัวบรรทัดแรกจะเป็นโหมด แล้วก็คณะที่ 2 จะเป็นเขียนคำว่า port นะครับ แล้วเอาข้อมูลนี้ข้อมูลเอามาจากโหมดตัวแปรที่ไปตั้งค่าประกาศตัวแปรไว้ด้านบนนะครับผมที่หมุน port ทั้งโหมดแล้วก็ analog value นะครับ แล้วคำสั่งเคลียร์หน้าจอต่างๆ cursor แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ โหมดที่ประกาศตัวแปรไว้แล้วก็ port ให้ขึ้น port ต่างๆนะครับผม โดย delay เราจะตั้งไว้ที่ 100 นะครับ 100 millisecond นะครับ แล้วมาดูในส่วนของไอ้ฟังก์ชันวัดระยะของ Ultrasonic นะครับ โดยจะเริ่ม Digital Write นะครับ ตัว trig pin เนี่ยจะเป็น low นะครับ แล้วก็โดยหน่วงเวลาไว้ 2 วินะครับ แล้วก็จะเป็น high นะครับ หน่วงเวลาไว้ 10 วิ จะเป็น low แล้วก็ duration จะเป็น echo จะเริ่มจาก high นะครับผม และระยะทางจะคำนวณเป็นเซนติเมตรนะครับผม คูณ 0.034 นะครับ แล้วก็จะมี serial print ผ่านตัว monitor serial monitor นะครับ จะขึ้นเป็นเซนติเมตรนะครับผม serial print เป็นบรรทัดเป็นเซนติเมตรเราก็จะขึ้น return เรื่อยๆนะครับ อย่างตัวอย่างครับขึ้นประมาณนี้ อยู่ที่เราจะหมุน พอโหมดเรามาอยู่ที่โหมดที่ 3 มันจะใช้ จะเป็นการเปิดการทำงานของ ไอ ตัว อัลตราโซนิกแล้วก็จะขึ้นไอเป็นเซนติเมตร เพิ่มมาด้วยนะครับถ้าโหมดที่ 2 ไม่ขึ้นโหมดที่ 1 ไม่ขึ้น โหมดที่ 3 กับโหมดที่ 4 จะขึ้น นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ